สวัสดีครับ วันนี้เปเล่มาทำหน้าที่ส่งที่นอนครับ เนื่องจากการขนส่งมีปัญหาครับ บริษัทขนส่งไม่สามารถที่จะ เอาที่นอนของเราเนี่ย ไปส่งให้ลูกค้าในฝั่ง ตรงข้ามของแม่น้ำได้ โอ้ย <laughs> มันมีอาการตาแดงครับ ตาอักเสบ แต่ก็ต้องทำหน้าที่เพื่อความสุขของคุณลูกค้านะครับท่าเรือปากเกร็ดนั่งรอเรือเหมาครับ ไปสุเหร่าฝั่งเกาะ เจ้าของเรือคุณป้าบอกว่าอายุ 98 แล้วใช่ไหมฮะ 98 ปีแล้วครับ เจ้าของท่าเรือ ขึ้นเรือคุณลุงมาแล้วครับคุณลุงบอกว่าเดี๋ยวนะ น้ำไม่ออก คุณลุงกำลังคั้นน้ำอยู่ของครับที่จะไปส่งให้กับคุณลูกค้าเป็นที่นอน ฟูกแบบพับแล้วก็มีหมอนครับเป็นที่นอนยางพาราครับ ไปคนเดียวเลยเหมาลำไป รอคุณลุงซ่อมเรือแป๊บหนึ่ง มีปัญหาเรื่องน้ำไม่ระบายในเรือนิดหน่อยครับ โรงเรียนเรา อดุลอันฟาน ครับ
แต่ว่าเรื่องอื่นมีแต่แรงไม่มี
เป็นคุณพ่อเหรอครับ
ไม่นี่เป็นพี่ชายไอ้น้องชายแม่
เป็นพี่ชาย น้องชายของแม่อ๋อเป็นน้า
แต่แม่ผมก็เสียไปแล้ว นะ
โอเคครับ วันนี้มาส่งภารกิจสำเร็จแล้ว <laughs> กลับก่อนครับ
อ่า ครับครับโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับ